สวัสดีครับ VIP ล้มโต๊ะ888 วันนี้เราก็พลาดกันเยอะยอมรับอาจารย์ยอมรับครับ อาจารย์ฟัน ดาววีให้ฮะดาววีอาจารย์ฟัน69ฮะดาววีเที่ยงคืนครึ่งครับ เที่ยงคืนครึ่งนะครับ ดาววีอาจารย์ฟัน69นะครับ เที่ยงคืนครึ่งอาจารย์ฟันดาววี69นะครับ69ดาววี69ฮะดาววีเที่ยงคืนครึ่งนะครับ94 64 95 65นะครับ แล้วก็ดาวโจรเพราะอังกฤษไม่ทันแล้วดาวโจรอาจารย์ก็ฟัน69ฮะดาวโจร นะครับดาวโจร90 91 60 61ครับแล้วก็01ดาวโจรนะครับเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับเอาไปดูเป็นแนวทาง ช่วงนี้ถ้าหลุดบ่อยก็ต้องระวังนะครับแต่อาจารย์ก็มั่นใจอยู่นะครับก็ลองดูนะครับจาก VIP ล้มโต๊ะ888ครับ